ตัวนี้กับตัวนี้
นี่กับตัวนี้ซ้ำกัน
บ่ตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้300,000บอก
350,000ตัวนี้สี่ตัวนี้สาม
ถ้าตัวนี้ใหญ่กว่า
เด้เด้
ตัวใดเฮ้ยตัวนี้สูง
200,000
ตัวนี้250,000
แล้วเนาะในมันงาม
นี่
งามก็ดอกกระเดียมีหมากพร้อมเรียบร้อย
เอามาตอนแม่เพิ่นเอ้า
ใช่ข้าวหมากเด้ขอบใจหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวย
เอาไปเบิ่งมาเลย
ไปพี่น้องเลยตัดภาพมาบัดนี้เขามาเลาะตลาดดงเนาะตลาดอาหารป่าสัตว์ป่าสัตว์ต้นไม้ต้นไม้อันดับแรกหวายหวายหวาย
ตาวาย
ตาหวาย
โอ้คุณได้เสียเสียไหมนี่เอ้าเนาะพอเห็นตอนสองสามวายวายดี
ตาวายเป็นแบบนี้ก็180,000
วายวายแต่ไม่ได้คักเอื้อย
ตาขันหมาก
ตาหมาก
นะ
คือต้องวัดต้องว่าก็ได้
นี่ตาขันหมาก
180,000เนาะ
อะไรแต่เป็นเก่า
ก็น่ะ1,500
โอ้ตายปากก่อนปากก่อนเลย
มันเท่าไหร่เลยมันเห็นราคาเลยเด้เป็นราคา
นี่นี่
180,000อ่ะ200ป้ายแสน
ชื่อให้ชื่อไม่ตู้อยู่นะ
น้องตักบาทก็พอดีได้
เอาเนาะใส่ขันหมากเรา
โอ้ยแบบทางไม่ที่ได้เท่าไหร่
มีหลายราคา
ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่400,000ป้าย
โอ้ตัวนี้400,000เลยเฮ้ยบริษัท
250,000
เอาแม่เลย
เฮ้ยนี่นะเบิ่งด้วยเลยฮะเอาใหม่เนาะเนี่ยตัวก็เบิ่งตัวสีแดงนั่นเลยสีแดงเอางามเนาะตัวมันบ่แตก
ใส่ลงวัด
แบบนี้250,000
ตัวสีแดงเลย
อันนี้เป็นไม้ปะ
ไม่นะ
เออใส่
ซื้อให้บ่
ซื้อให้
งามบ่พี่
ซื้อให้ลงวัด
งามบ่ปะลุงคือคกว่าโอ้ยนี่ก็งามนี่สีนี่ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้คือสีรถขวด
โอ้ย380,000
ตัวนั้นใหญ่เวลาตัวนี้ลูก ตัวนี้ยังว่าใหญ่พออยู่
ตัวนี้ไรไป400,000ก็ได้
ฮะ เอาถาม ตัวนี้ว่าเสือ
อืม
งามบ่
งาม
เอาแต่400,000ก็ได้ตัวนั้น
หากลายตัวนี้กันหักเลย
ตั้ง
เอาสีได้เฮ้ย จับลูกเลยแบบสองอันเลย เอาลงอีก เอาได้เฮ้ย
คนละแบบ
ตัวนี้นะมันสีหุ้งตัวนี้นะตัวนี้ลายงาม
งามไกลตัวนี้
ใช่เลยมาตัวนี้
งามแจ้งตัวนั้น
แต่ว่าตัวนี้ก็งาม
ตัวนี้ก็ลายงาม
แต่ว่าสีมันงาม แต่ว่าตัวนี้งาม
ไทย
ตัวไหนงามตัวนี้
ตัวน้ำเอื้อแล้วงาม
เนาะ เอ้าใหญ่แล้วมันจะงาม
นะ ตอนมันยังหลายนะเขาขายหา600,000ถูกตัวนี้นะ เพราะว่าเอาอันส่งลูกค้าเพื่อ
อู้แบบงามอยู่เบิ่งแน่
แบบงาม แบบนี้มันบ่งามนะแบบนี้ ลูกไปเลยมิเนอร์ตัวได้งามมิเนอร์
ตัวนั้นน่ะน้อยมันบอกเลย
ราคามันสำคัญบ่
ตัวนี้เอา 350,000 ก็ได้
ตัวนี้สิลดกว่า
มี400,000
เนาะเอาไป400,000
ฮะ
มันตัวนั้นมันใหญ่กว่าติ
โอ้โลดนะ
ตัวนั้นใหญ่กับมันหลายๆใส่ลาย ใส่ตัวนั้นมีแบบนี้บ่ใส่อันนี้ก็ใหญ่คือกันบ่ตัวนั้น
ตัวนี้ใหญ่กว่า
มีกล้วย อันนี้ค่ะ
ผมจับคนนะลูกเด้อย่านเด้อ
ตีนสั้นนะ ใหญ่ตัวนี้ก็เนาะ ตีนสั้นเลยตีนสั้น
โอ้นะ
เออโอ้บ่
รีบรีบจับโอมาให้เขาเบิ่งดู ตัวใหญ่นะ
สีงามนี่จะได้
ตัวนี้เป็นมันเป็นขันขู่กับตัวนี้
อ๋อ
600,000
ตัวนี้นะ600,000
โดยมันเป็นขันขู่ มันเป็นขันขู่ชายหญิงตัวนี้
บอกนอกลูกเด้อ
ตัวนี้600,000 1,000ตัวนี้
นี่เลยมันเป็นขู่กับตัวนี้
อืม
เออเป็นคู่กันสิ
คือว่าสองอันนี้ล้านนึง
โดย
อันนี้ของผู้หญิงอันนี้ของผู้ชาย
โดย
คู่สองอันนี้ล้านหนึง
มันเป็นขันที่ว่าสั่งมาพิเศษดิมันเป็นขันขู่ เป็นขันขู่เลยเป็นใส่ครอบครัวเลยดิ
เอาแบบหิวก็ได้นะเฮ้ยจ้ะ
ฮะได้แบบนี้
แบบหิวอ่ะ
600,000ได้
อืมนะ
ตัวนั้น เอาอย่าได้แบบนี้
ได้นี่ของ มันโตนี่ก็ได้
<laughs> พาเพิ่นมาช้อปปิ้งเครื่องลงวัดพี่น้องเอ้ย
เลือกบ่ได้แล้วบาดนี้ เมื่อผัวจะซื้อให้ก็เลือกง่ายอีกได้พี่น้องเอ้ย อะไรเฮ้ยนี่
เป็นตลาดใส่
อะไรครับ นี่บ่
ตัวนั้นมันเป็นหวายต้นยางนี่ถ้าเป็น
ตัวนี้ก็งามเหมือนกัน
งานไม้ไม้สด
แตก
อืม ยังตกยังแตกเปาะนะ
พอดีเด้อลายสวยลายบ่งามเลย
อืม
เอ๊ะ โอ้หน่อยก็มี
เลือกโรเดอร์เขาเรียกเอาไปขาย
เฮ้ยโอ้หน่อยก็มี
อืม
บ่แตกก็
เขาเรียกเอาไปขายผ้าเนี่ย
นี่ตัวน้อยตัวนี้
300,000ก็ได้ตัวนั้น หลื่นกันหน่อยเดียว
เออน่ะ
เพราะว่าเป็นงานสีมือนี่ลื่นกันหน่อยเดียว
เออนี่บัดน้อย นี่บัดใหญ่
มีสามเท่าไรนะจ๊ะ350,000
300,000
ตัวนี้350,000ตัวนี้300,000ตัวนี้400,000บอตัวนี้
ตัวนั้น400,000
ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้สำคัญ
บอตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้ใหญ่กว่า
อืม
ตัวนี้300,000บอก
350,000ตัวนี้สี่ตัวนี้สาม
ถ้าตัวใหญ่เกิน
เดี๋ยว
ตัวใดเฮ้ย ตัวนี้สูงหมดเนาะ
เมื่อขู่นะเอาล้านหนึ่งก็ได้ ขันขู่
โอ้ตัวบ่ดูลูกบ่ดู
เรียกเท่าไหร่
นั่นเท่าไหร่นะกระโต
ไอใส่นะพอดีตัวนี้ จะจับนะเป๊ะงามเลย นี่ปลาไปหมดมันเป็นยัง
เอาบ่
ตัวใหญ่นะไอใส่นะพอดี
เออตัวนี้น่ะพอดีคือตัวน่ะ
พอดี
ตัวนี้น่ะตัวน่ะคือแล้ว
ทุกเอาต้นนั้นเอาตัวนี้อ่ะ
ฮะล้านหนึ่งพวก
แม่โอ้ยข้าวใดเลยเอ้ยเพราะว่ามันเป็นไม้คุณมันบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ไม้น้องขาย
เอามันใส่ได้ตลอดนะ
แม่ใส่ลงวัดลงวา
ไม้คูน
ไม่คูณบ่
แม่
เออไม่คำไม่คูณมันก็คำมันก็คูณเลย
ใส่ใส่งามใส่งามพอดี
เอาหนึ่งกับพ่ออะไรนะกันเจียว
อืมแล้วแต่
นี่บ่
อืม
คือว่า
บ่ค่อยมีแหละตัวใหญ่สุดนะนอกจากสั่งพิเศษ
โอ้ยลูกหลานทุกคน
นี่บ่ตัวนี้น่ะลายงาม
แม่
สีอย่างงามเนาะบ่ต้องหุ่งเนาะ
สีธรรมชาติ สีใหม่เองเลย
เอาตัวใด
ไม่นี่ไม่เดียว
ตัวนี้ก็ได้นี่ไง
ต่างแต่ว่าการตลาดพิเศษแต่มันสีมาต่างกัน
คือกันบ่
งานคือกัน
ลายแจ้งกว่า
อืม
ได้ตัวนี้ไหน
600,000เอ่ยขันเอาหน่อย ขันเอาเบิดสุดได้ล้านหนึ่ง
ลูกอะไร
เอา550,000ไป
อันนี้
เลย
550,000 พี่ตาสาวโศกนะอีกกัน
แพงเลยอันนี้นะน้องขายนะคันยาน้องตัวนะ
เอาบ่ฮะ
ขายแพงนะ 650,000
นะ
ได้ซื้อให้บ่
อืม ซื้อให้ลงวัด
ซื้อให้ลงวัด ออกพรรษาดิ
เพราะว่าคันค่าผากหน่วยเดียวนะเฮาผากมาค่ะมันเป็นแสนเพราะว่ามันแบบนี้แหละ
ใส่บาตรออกพรรษา
มันย่านเขาย่านมันแตกมันหักเขาต้องได้ผากพิเศษมาเด้ ผากแบบนี้มานะ
เฮ้ยลูกนี่ลูก เอานี่บ่
อืม ครับตัวนี้มาฝากเป็นตู้
เพิ่นเสียโม่ผักแม่เพิ่นนี่เท่าไรตัวนี้ไหนเลย
เอาแต่ 170,000ก็ได้เอ้ย
เออ
ให้นึกว่ากับเอาสองอัน
เท่านะ
เจ็ดตัวนี้นะ
150,000
บ่ได้เอ้ย
<laughs>
เอาเฮาสิไล่รุดให้เด้อแต่ว่าถ้าเป็นราคากระตาเทเฮาบ่ได้150,000นะ
เอออะไรลูกไหนเอา
เออเฮาสิไล่เอานำแต่150,000
อันนี้ก็
เอา
550,000
โดย
อันนี้ก็150,000
เออเอาเฮาไล่ให้แต่ว่าคันราคาขายกระตาเฮาบ่ได้
700,000
เพราะว่าเฮาไล่ยันส่งหาล้าน อัน 11 ล้านเจ็ด
ห่านเพิ่นมีห่านงามๆเลยพี่น้องเด้อแวะมาได้ อยู่ตลาดดง
มาแล้วเลือกบ่ถูกบาท
หลายโพดเป็นอันงาม
แม่นมันยันนี่250,000
โต
ลื่นกันบ่ได้หลาย250,000
เอาบ่ลูกกระตานะ กระตาเอาบ่
เอาว่าวิน
แต่ว่าอยู่ในกินบัด
เอาสองอันพี่น้องเอาอันนี้ให้แมวนี่เพิ่นไปตรงวัดเพิ่นซื้อมาฝากแม่ตู้
ปลาเพิ่นก็งามๆเนาะ
อ่ะจ่ายเงินเพิ่นก่อนบาท ต่อตลาด เบิ่งเงินก่อน
โอนเท้า
เบิดเอาไปแจกเงินในบัญชีนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ยเงินเบิดก็ยังอยากกันซื้อให้เมีย ฮะ ลูกอีได้ตัวใด อุ้ย รถไถ
เงินเบิดแล้วเหลือเงินล้านกีบ
แล้วซ่าบ่ได้ซ้ำบาท ฝากเราไว้ก่อนเท่านั้นแหละสะ
เอา
มาวินเนอร์เนาะ
ได้อยู่มีอยู่ล้านกีบ เหลือ
พอดียังเดือ300,000
อยู่300,000บาทนี่
ค่าบัญชีบ่300,000ค่าบัญชี
700,000บ่
700,000สองอันพี่น้อง เออเอาลูก
โดยขอบใจ
ไปท่าแขกเด้อนั่นเป็นสองสั้นนะ เป็นสั้นเป็นสั้นเลย เออ
นี่แม่นตลาดดงพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นตลาด สัตว์ป่า อาหาร บ้านๆอาหารป่า ลูกเผิ่ง ลูกเผิ่งลูกต่อเนาะ
รถ
วินเนอร์นะยังวินเนอร์ โอ้รถบ่
จะได้ซองได้
ใช้
ไป
แต่
ไปรอเบิ่งอีก
ว่าไข่นกกระทาผสม
ไป
ไป
คือเอาไปไว้รถกันบ่
พออยู่ปะ
พี่อะไรไปบ่อุ้มได้มาพี่ พี่แม่อีพี่ เฮ้ เอาเมียนบาดนี้
ไม่พอไม่พอ
เอาเมียน เอาเมียนเราบ่ได้ให้แล้วบาดนี้เราเอา เพิ่นขายแล้วไป
ไป เอามาเล่นอยู่เพื่อนบ่
เท่าไรเท่าไรข้าว
2000 กีบ 3,050ก็ได้
สามเซ เออ3,050ได้
เพิ่ง
น้ำผึ้ง
เดี๋ยวทางต่อบ่มีบ่
น้ำโตบ่มีบ่
ทางเป็นทางหมู อยู่ไส ไปรอไปเบิ่งค่ะไปแต่คันบ่มีทางต่อจังว่าเบิ่ง อึ๊บ
มาเอาซอยแน่
โดย ไปส่งเลยเธอ
นี่เหรอ
เอาเย็นวะ รอเบิ่งอีกก่อน
คนได้เบิดเลยทุกอย่าง
นี่กระทันเลย
คนได้เบิดเลย
อันนี้
ยังเลย
กระทันบนได้บ่อน
มายังอ่ะ
คนได้ทุกอย่างเลย
หมากอัน
มัน
ใหม่ก็
มัน
หมากมัน ส้มอยู่
แซ่บ
จืดๆจางๆอันนั้นนะ
ไม่ได้จืดเลย
บ่ส้มบ่
เอาคุณสมน้ำหวาน
บ่
เจ๊ซีมเลยก็ได้
เท่าไรน่ะ
คือเมื่อมันจืดๆจางๆสามอัน 50
เด้ 3 อัน 20เลยค่ะ เออ 3 50 ซื้อมา3
สามอัน 50
อัน 20 เลย
สามอันเศร้ามาซุ
เอานี่
เออนี่ได้ลูกเอาเลยนี่
ตกเอาเลย50นี่ท่าน
ลูกเอานี่
อ่า
ลูกเอานี่นี่
บ่ได้มีลูก
ตัวนี้กับตัวนี้ เออตัวนี้เอา
พอบ่เถอะ
บ่
สามอัน50ตัวพ่อเลยบ่ของตัวนะ
เออ
บ่เงินไปเลย
พออยู่พออยู่
เงินไปเลย
เออต้องกัน
คนโลที่คนได้ทุกอย่างเลยนะฮะ เอาอย่างก็ได้
มันจะข้าม
เอายังเปล่าเอาบ่ไหมคะ
เพิ่งก่อน <laughs>
เด็กก็พอก็ได้จ้ะ
อืม
ไปไปไป
ไม่ทอดเด้อไม่ทอดเด้อ
อันเท่าไรนี่น่ะ
เอาจะได้ลูก
อันเท่าไรลูกอันนี้น่ะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเอา
หาอยู่ว่า ได้
แต่ว่าให้เอื้อยพึ่งก่อน
ให้น้องให้น้องก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อนเลยครับ
เขียง
เขียงเนาะ
เขียงบ่เที่ยง คักเนาะ ไปตั้งก็ได้เนาะ
เมื่อติ เฮ็ดไปตั้งก็ได้
ยังเคยตัวชื่อเขียงบ่
หาน้องอ่ะ
เอาน่ะค่ะครับ
อืมเอาได้ไหม
บ่ซอยเงียดเงียด
อันนี้ข้าวหาเลย
ถ่ายคลิป
ไม่ยังนี่ เออฉันไม่ขามนะครับ
ทอดบ่ ทอดบ่
ทอดก็ได้มาใส่
ເອົາບໍ່ເທີ?
ແພງສຸດເລີຍຄ່ະ.
ເອົ້າ
45,000 ກີບ.
ໄດ້ບໍ່? ຜັກນະ
ໄດ້.
ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ.
ຕົວນີ້ລາຍມັນເປັນຕານ ແບບນີ້ມາ.
ເອີ
ເປັນຕານບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ ລາວນັ່ງເຝົ້າຕໍ່ ບໍ່ຢ້ານຕໍ່ຕອດບໍ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ນອນ
ອໍ ຮັງໃຫຍ່.
ເຮັດ ລະວັງມັນໃສ່ແລ້ວນີ້ ບ້າ ຮັງໃຫຍ່ແທ້ນີ້. ຂາຍໄດ້ໄໝນີ້?
ມີຫຼາຍລາຄາ ອັນນີ້ 150,000 250,000 300,000 400,000 500,000 ໃຫຍ່ລ້ານສອງ.
ລ້ານສອງໂຕນີ້.
ມີຢູ່ບໍ່?
ເຕັມຕໍ່ເດືອນ.
ມີຫຍັງສະຫູປູກຟອງອັນນີ້ ເຈົ້າວ່າມີທໍ່ນີ້ຈັກບໍ່? ອັນນີ້ຈັກ
ມີ ມີເບິດ.
ຮະ? ອັນນີ້ເທົ່າໃດກໍຈະວ່າ?
ອັນນີ້ 400,000 250,000 300,000.
ຕົວນີ້ 250,000.
ທາງລຸ່ມທີ່ໄດ້.
ອັນນີ້ເທົ່າໃດກໍ?
150,000. ຕົວ 300,000 ນີ້ກໍ
ລ້ານສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວນີ້ປະມານ 2,000 2,000 ປາຍ.
ເຮີ້ຍ ເທົ່າໃດ?
ຕົວ 250,000.
ນີ້ ຕົວນີ້ກໍສາ ຕົວນີ້ 300,000. ເອົາຈ້ອຍມາເບິ່ງດູ. ໂອ້ຍ ເອົາເລີຍ ຈັບເລີຍ.
ຕົວນີ້ແມ່ອ່ອນບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ແມ່ອ່ອນ.
ຕົວນີ້ເທົ່າໃດກໍ?
250,000.
ຕົວນີ້ຫຼຸດໄດ້ເທົ່າໃດ? 200,000. ເອັດ
220,000.
ເອັດ ເອັດ.
220,000 ກໍໄດ້ກຳໄລ 20,000 ໄປ.
ທາງນີ້ເທົ່າໃດ?
ຂໍກຳໄລ 20,000.
ຕໍ່ຂຸມບໍ່ ຫຼືຕໍ່ມັນໃຫຍ່?
ຕໍ່
ຕົວນີ້ 250,000 ນີ້ 300,000.
ອັນນີ້ 200,000 ມັນມີເລີຍເຫລອ?
ເອົາ ກໍລະຫຼຸດນີ້ແຫຼະນະ.
ລ້ານສອງຕົວນີ້.
220,000 ໄປ ຂໍກຳໄລ 20,000.
1 ລ້ານ ເອີຍ 1,200,000.
ຕົວນີ້ 300,000.
ໂຕຢ່າງ
ກັນນີ້ນະອີກ
ນີ້ເນາະ ຕົວໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່?
ມັນຕິດກັນຢູ່ບໍ່?
ຕິດກັນນະ.
ເຈົ້າກໍຊອກເບິ່ງດູນະ. ຕົວນີ້ເດ້ຈ້ະ ຊອກເບິ່ງດູ ຊອກເບິ່ງດູເອື້ອຍຕົວນີ້.
ເອີ ລູກມັນຫຼາຍກວ່າ ຕົວໃດ?
ໄດ້ລູກຫຼາຍຕົວ ລົດໃຫ້ເທົ່າໃດ
220,000.
ເອີ ທີ່ຈິງ 250,000.
ນີ້ 300,000.
ພີ້ ພານ້ອງວິນເນີມາຫາປະຕູແມ່ຕູ້ຢູ່ນາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອີຍ ໂອ້ ໄດ້ດີເພາະ ຫົ່ມບໍ່ຫົ່ມຢູ່ບາດນີ້ ໜາວບໍ່?
ໜາວ.
ເປັນເວັນນີ້ຮ້ອນຕິ?
ຮ້ອນ ເຂົ້າໃນ ເຂົ້າໃນບັດໜາວອອກມານອກ.
ສະບັ້ນແລ້ວເນາະ. ພິນ ສະບາຍດີປະຕູໄວ້ ຖາມປະຕູເບິ່ງ ສະບາຍດີຕູ້.
ສະບາຍດີວິນເນີເອີຍ.
ຫັ້ນ ສະບາຍດີຕູ້ແດ່.
ລາວບາຍບາຍເຮົາໄດ້ຢູ່ແຫຼະ ບໍ່ ລາວບາຍບາຍນີ້.
ເອີ ຊື້ຫຍັງມາຝາກຕູ້ນະ? ມີຫຍັງແດ່? ຫຼາຍວ່າຊີ້ລູກ. ໄປ
ໃຫ້ປະຕູກິນໝົດແລ້ວ. ໃຫ້ປະຕູ
ວິນເດ້ ຕົວໃດຝາກຕູ້ວິນ? ເອົາຫຍັງມາຝາກປະຕູນະ? ເບິ່ງເບິ່ງຫາ ໝາກໄມ້ບໍ່? ໃສ ຕົວຖືມາໄປໃສ? ຮະ?
ຕຽງລະ ແລ້ວ
ມາຮອດມັນບົດບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂຶ້ນຕຽງບໍ່? ຕຽງບໍ່?
ນອນຄືເກົ່າເນາະພໍ່ເນາະ.
ເກົ່ານະ. ແບບເກົ່າ.
ຊິຂວບປີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ປີທີສອງເຂົ້າລະ.
ປີສອງເຂົ້າແລ້ວ.
ເດືອນ 11 ນີ້ກໍແມ່ນ 2 ປີ.
ເດືອນ 11 2 ປີເນາະ. ຮອດຍາມຂົນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂົນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ຂົນເຂົ້າແລ້ວຕົກລົດໄຖພໍກໍໄດ້ ເຮັດໃຫ້ນອນມາເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຶ ຕຸກກະຕາບໍ່ລູກບໍ່? ພາຕູ້ເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມ ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນມາເຕັມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງແມ່ນ້ອງນິວເພິ່ນກະເຮັດປີສັງເກາະ ເຮັດຊີ້ນດາດເນາະ ຊີ້ນຈຸ່ມບໍ່? ຊໍມາຝາກປະຕູເພິ່ນຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະ. ບໍ່ວິນ ຄົນນ້ອຍ ຮະ ຕິດເບິ່ງອາຈັກໂລເບິ່ງ ຕິດເບິ່ງເບິ່ງ ຕິດເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງ ຂຶ້ນເບິ່ງໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງ ຂຶ້ນເທິງເບິ່ງຫາ ອຶບ ໄປ ຍຸຍ ຍຸຍຊື່ ໂອ້ 12 ໂລພີ່ນ້ອງເອີຍ 12 ໂລ ຂຶ້ນມາອີກ 2 ໂລ ຕະກີ້ຕິດປີທີ່ແລ້ວ 2 ໂລ ເອີຍ 10 ໂລ.
ເຂົາວ່າໄມ້ຄູນແມ່ນບໍ່? ໄມ້ຄູນ
ໄມ້ຄູນເພິ່ນວ່າ.
ໄມ້ນີ້ກໍຊ່າງວ່າເນາະ ຈົນວ່າຄືຫີນເນາະ. ງາມເນາະ.
ທາງຕໍ່ຢູ່ພີ້.
คักคักคักกอดลงรถ
อืม
กระตาอันนี้ของพ่อยาย
ไปตาของมือตู้หมดแล้ว
เป็นตู้นี่บ่เอามาให้เพื่อนเฮ้ย
ฮะ
เพิ่นได้กระตามฝากแม่เพิ่นเฮ้ย
ลูกชายทำมาต้น
อ่า
ไปแล้วตัวนั้นเราบ่กล้าใส่ได้กินนี่นะยังอายเลยตัวนั้นน่ะ
อ่า
ตัวนั้นละอายตัวนี้ละติดใจแล้วนี่
ฮะ
เบิดแล้วมีดของกันมีดกะ
นี่ มีตัวบ่นี่ แม่เพิ่นนะคักคักคัก
นี่
เอาตัวนี้นะนี่ นี่ก็งามอันนี้กัน
ใส่ตาขันหมาก
นี่กันจะเอาลงวัดเพิ่นแล้วได้กระตา
เอา ลงวัดบ่
แล้วเนาะแน่มันงาม
ใส่ตาขันหมาก นี่
งามก็ดอกกระเดีย
มีหมากพร้อมเรียบร้อย
เอามาตอนแม่เพิ่นเอา
ใช่ข้าหมากเด้อขอบใจหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮง
อืม โดย โดย
อ่า
ทำคูณทำคูณเด้อ
ตัวนี้เอาลงมาอ้างลาซื้อตัวนี้
แล้วกันกระดาษอ่านที่เราอยู่บ่กล้าถือร่มแล้วอายแล้วอันนี้ กันเพิ่นร่ำเพิ่นรวยดีเด้อันนี้
เพิ่นก็บ่ได้อยากฝากตัวไหนแม่ตู้เอ้ย ลงไปก็เจ้าเมื่อตอนนี้แม่เพิ่นว่าได้
จ้าจ้า
อืม
คือเห็นเจ้าได้
กันที่ได้ การเห็นอยู่เขาถือลงสวัสดิ์แบบนี้เนาะ
อืม
อ่า
มาน้อย
กระตายาง
ตายาง
ถ้าเป็นวายมันจะแพงกว่านี้พี่น้อง
ถวายนั่น
วายเอง
300,000ปลายเนาะ
300,000เป็นล้านก็มี
นี่น่ะ
600,000ก็มีมื้ออันไปบ้านอ้ายอันนั่นเพิ่น
อันนี้ธรรมดาอยู่งามอยู่นี่นะเนาะ
อืม
นี่ซื้อกับนั่นจะได้ข่าวจังรถนี่
ซื้อกับขันนี่
เบิดนี่ลายไปได้นี่
700,000อันนี้กับอันนี้ พอดี1,000กว่าบาท
อืม
หมดแล้ว
ฝากกัน เอาซะโอเคพี่น้องให้ทางแม่นี่เพิ่น
ลายเรามีแต่ผู้ไล่รถเด้อพี่น้อง
อ่า
กับข้าว
กับข้าวมาต้อนเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อย่างนี้นะเฮ้อ
อันที่เอามาเต็มรถมันลงอยู่นี่บ่ยังเปลี่ยนแน่
อืม
ลงอันนี้ว่าเหรอ
ได้บัตรคนคือจริงได้นี่ช่อง
ได้คนที่
มันสิเกินไปได้เลย
อืมแบ่งกัน
เนาะแม่ของฝากของต้อนซื้อมาหาพ่อหาแม่เพิ่นเอ้ยเพิ่นมาโดนแล้วนี่เนาะ
อืม
มาหล่นบ่จักมันยังติ
จักมันยังมันเลือกบ่ถูกเลยกัน
ใช้อันมาต่อเนี่ย
ทางต่ออยู่พี่
เอาให้ลูกโจงแม่ทั้งตอนบ้านเลยเนาะ
พี่
อันนะ
ตายไปได้นั่นน่ะ
ทางต่อล้านสองจง
บ้านชงเนี่ยแม่
โอ้หลากหลายคนจะตาย
<laughs>
บ้านเฮาหัน
บ้านเท่ากันเหรอ
มื้อนั่นนั่น
อันนี้ของเขาตรงนี้
พอตู้นัดโทรมาอยู่ว่าบ้านใหญ่ชามแทนเพิ่นว่า
อันนี้ก็แบ่ง
อืม
เนาะซื้อไว้บ่เฮ้ยเออถอก
บ่เอาแล้วว่ะ
เออเบิ่งเลขเบิ่งฮะ
ให้สองให้สร้างให้ลูกจงเบิ่งไป
ได้กินแล้วตัวว่า
เอ้ามันจังเห็นวะ
เบิ่งเลขเบิ่งเลข
เราก็เรียก สามเทื่อถอกถอกมันกัน
อืม ถอกใส่เบิ่งฮะ
แม่มึงมันได้หน่อยอะไร
อยู่พุ่นน่ะบ่ได้เบิ่งเนาะลืมพี่น้องเอ้ย
200,000
เอาภาพบรรยากาศก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมทางพ่อฮักของบ่าวบุญเองเนาะ อยู่ที่ นา แห่งนี้เนาะ อ่า เพิ่นว่าเห็นลูกชายเนาะ ให้ลูกได้รถได้ลาง แล้วกะอยากมาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็เอารถมาให้ทางพ่อฮักเพิ่นเบิ่งเนาะ มาค้ำมาคูณพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากไปวัดไปวาแล้ว แล้วก็พู้นแหละ อยู่ดีมีแฮง จักสิลงเมือทางสาละวัน ให้พ่อบังเกิดเกล้าเนาะ พ่อวุ้นแท้ๆอยู่บ้านเนาะ อันนี้เป็นพ่อฮักพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก่อนวุ้นกะเป็นวัยรุ่นเนาะ มาอยู่บ้านหลังนี้ อยู่เฮือนนี่เพิ่นก็ โอ้ย พี่น้องเนาะ ส่ำลูกส่ำเต้าเพิ่นฮักแพงเนาะ ไปซะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนซะพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทางพ่อกับแม่เพิ่นกินก่อน ก็จะค่อยกลับบ้าน ค่ำแล้วพี่น้องเนาะ ไปซะ โอเค ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ แมงนิวเด้อ สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮง โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ